เจ้าของอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ ถังมาแล้ว จากนี้ไปการรวยไม่ใช่ความฝัน พระเจ้าท่านดีจริงๆกับฉัน ระบบดีๆแบบนี้ฉันได้เจอแล้ว
都让我赶上了。
ซ่งอันหมิง10 ลี้ สาวใหญ่จากบ้านใหญ่ที่มีชื่อเสียงหนี้ 40.47 ล้าน อะไรนะเริ่มต้นก็เป็นหนี้ขนาดนี้เลยเหรอ
上来就欠这么多钱，
เจ้านาย เจ้านาย อย่ากังวลมีท่ออยู่
有筒子在，
เราจะรวยขึ้นได้ในไม่ช้า มาเถอะให้ฉัน เขาคือกระป๋อง ไม่สามารถปกป้องเขาได้อีกแล้ว ต้องส่งตำรวจ ดูมือดูเท้าอย่าให้ติดคุก เป็นเด็กที่ขี้เกียจไม่ทำงานแล้วหวังผลประโยชน์
不劳而获的死丫头！
จับเขาไปขังเลยอ่ะ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือหนีจากอันตราย เร็วเข้าเข้า คืนเงินคืนเงิน พ่อแม่พี่น้องทุกคน อานิ่งขอสาบานที่นี่ ต่อไปจะไม่ขโมยอีก และจะคืนหนี้คืนเงิน เป็นเรื่องที่ถูกต้องตามธรรมชาติหนี้ที่เป็นของทุกคน ฉันจะรีบใช้คืนให้เร็วที่สุด เป็นหนี้ใครมา ฉันเขียนสัญญาและเอาโฉนดที่ดินเป็นหลักประกัน1 ปีผ่านไปถ้ายังไม่ใช้คืนก็ขายที่ดินไป ไม่เอาแล้ว โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว ฟ้าสวรรค์เปิดแล้ว เด็กโง่คนนั้น เธอก็เปลี่ยนใจแล้วใช่ไหม ก็ใช่สิฉันได้ยินอะไรบางอย่าง
什么？
สาวน้อยจากหมู่บ้านครึ่งเดือนที่ชอบทำตัวหยาบกระด้าง